ลูกสองคนเนี่ย แม่ชอบจัง
มีอะไรเหรอครับพี่
พี่รู้สึกว่าเหมือนมีใครแอบมองอยู่เลยว่ะ แต่ช่างมันเถอะ พี่คิดเองแหละมา
คอยดูนะ แม่จะเอาแกสองคน มาเป็นของแม่ให้ได้
กินให้เยอะๆนะลูกแม่ไปทำธุระเดี๋ยวกลับ
โอ้แม่ตุ๊กตาเตรียมอาหารให้เราน่ากินนั้นเลยว่ะ
นั่นดิพี่นอกจากแม่พวกเราเนี่ยก็มีแม่ตุ๊กตาเนี่ยแหละที่คอยดูแลพวกเรา
กินดิมา อร่อยเลย โอ้ย เอ้ย อิ่มแล้วป่ะ พี่ฝากล้างจานไว้นะพี่แบบล้างก่อน
ได้เลยพี่แต่พี่รอผมก่อนนะผมอาบด้วย
เอ้ยนี่แกจะเทียบบารมีพี่เลยเหรอได้น้องละไปดิ
พูดอย่างเงี้ยแม่เลี้ยงอย่างฉันก็ชอบเลยเด็ น่ากินอ่ะ บุญตาของอีตุ๊กตาแล้ว
แม่ครับ
แม่เข้ามาทำอะไรในห้องของพวกผมครับ
คือว่าแม่มาเก็บผ้าของลูกๆไปซักอ่ะ
ใช่เหรอครับผมคิดว่าแม่เข้ามาเพราะผมสิไงเนี่ย
ผมรู้หมดแล้วนะครับว่าแม่คิดยังไงกับพวกผมอะ
ใช่ครับ แล้วผมก็อยากจะบอกแม่ว่าผมชอบแม่นะครับ
ทำไม เธอสองคนถึงชอบแม่ล่ะ
ก็เพราะว่าแม่ดีกับผมไงล่ะครับ
ถ้างั้นต่อไปเนี้ย แม่ จะไม่เป็นแม่ของพวกเธอแล้วนะ เพราะว่าแม่อยากเป็น
เป็นคนที่มีจิตสำนึกซะบ้าง
คุณพ่อ
นี่มันอะไรกันอะฉันงงไปหมดละ
งงเหรอเนี่ยมันคือแผนของพวกเราเองเธอแก่แล้วรู้จักยับยั้งชั่งใจซะบ้างตุ๊กตา
แต่ว่า ฉันรักเธอทั้งสองคนมากกว่าลูกนะ
แต่พวกผมเนี่ยไม่อยากให้คุณแม่ถลำลึกไปมากกว่านี้นะครับ
พวกผมเนี่ยเคารพคุณแม่เหมือนแม่แท้ๆนะครับ
คือ แม่ขอโทษนะที่แม่คิดไม่ได้อ่ะ คุณคะ ฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไรเลยคุณ ผมกับลูกๆอ่ะไม่ได้โกรธคุณเลย
ใช่ครับ กลับเป็นพวกผมเนี่ยรักคุณแม่มากกว่าเดิมอีก ใช่ไหมพี่ ใช่ครับ ฮันแน่ ไม่ได้แอมหรอกตุ๊ก